สนุกสนุกโอเคโอเคผมว่าขอสีโว้ย สวัสดีครับและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Bangkokhooker ผม Oz Bangkokhooker วันนี้ก็ได้พาครอบครัวมาเที่ยวทะเลครั้งแรกนะครับ นี่ก็เป็น holiday ครั้งแรกหลังที่มีลูก น้องฟินตอนนี้ก็ 2 เดือนกว่าแล้วนะฮะระหว่างที่ผมเที่ยวผมก็อยากจะหาโอกาสไปตกปลานะครับ เพราะว่าไหนๆเรามาถึงเกาะเสม็ดแล้ว เราเอาอุปกรณ์ไปลองทดลองกันหน่อยนะฮะแล้วดูซิว่าจะมีปลาอะไรกัดมั่งบอกตรงๆนะครับผมไม่ใช่คนที่ตกปลาทะเลบ่อยมากเลย ชื่อปลาต่างๆนะครับและเทคนิคอะไรผมไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่ครับเลยทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยคือทำจากประสบการณ์ที่เคย หลังจากที่มาครั้งที่แล้วนะครับผมมากับแฟนลูกชาย น้องสาวและแฟนเขานะครับแล้ววันนี้เราก็จะไปดูกันครับว่าตามโขดหินเนี่ยเราจะมีอะไรที่มันจะกัดเหยื่อปลอมเราไหมนะฮะผมชอบตีเหยื่อปลอมนะมันสนุกมากๆการที่เราจะเล่นของเล่นกลางน้ำอย่างนี้จนปลามันหลงกลว่ามันเป็นปลาจริงเนี่ยอ๋อมันสุดยอดครับมันเป็นความรู้สึกที่ดี วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับผมมาอยู่ที่นี่ทั้งหมด 3 วันนี่แดเนียลข้างหลังนะครับแฟนน้องสาวผมเอง <laughs> There's even a sign that says fishing. What? มีป้ายบอกให้ตกปลาด้วยนะครับท่าทางจะเป็นหัวแหลมที่คนมาตกปลาประจำ
For a long time, I've been waiting in the sunshine.
ตรงนี้ น่าจะมีปลาเก๋าแน่นอนเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้ ชุดใหม่วันนี้ Garuda 661 MFB นะครับรุ่น X45 อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ 2021 ผมก็เคยลองใช้ตัวการูด้าไปแล้วครับสำหรับตีปลาช่อน แต่อันนี้น่าจะเป็นอันที่หนักพอๆกันครับก็ weight spec เดียวกัน 6 84 นะฮะก็โอเคเลย ตรงนี้เราจะเน้นพวกปลาเก๋านะฮะก็เลยต้องการคันเนี่ยค่อนข้างแข็ง เพราะว่าถ้ามันกัดแล้วมุดลงหินแล้วก็จบเลย ส่วนรอกวันนี้ตัว Alpha S SVTW นะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็น Hyperdrive เหมือนกัน Hyperdrive นะครับก็คือเขาจะใส่ เฟืองเนี่ยทำให้มันเป็นเฟืองที่ละเอียดมาก แต่ทำด้วยเหล็กที่แข็ง นะฮะก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ของไดว่าทำให้มันลื่นสุดๆครับเดียวครับผมแค่หมุนนิดเดียวก็รู้สึกได้โอ้โหมันแทบไม่มีแรงต้านนะครับเพราะว่าเฟืองนี่มันละเอียดมากๆนะฮะเราก็ลองมาประกอบดูแล้วกันนะฮะเราใส่กับเหยื่อปลอมแล้วดูว่ามีอะไรน่ากัดไหม เรามาเริ่มด้วยเจ้าตัวนี้ดีกว่า TD Minnow 60 SP นะฮะเป็น jerkbait ตัวยาวประมาณ6เซนติเมตรนะฮะ ตัวนี้ผมเคยลองใช้มาแล้วโอ้โหมันส่ายและสั่นได้ดีมากเป็นเหยื่อ suspend นะฮะเหยื่อกลางน้ำเดี๋ยวลองมาดูซิว่าวันนี้ถ้าเราใช้สี ส้มสีทองส้มแดงดำนะครับ ว่ามันจะกัดไหมผมว่าน่าจะกัดนะก็ลองดูลองดูครับโอเค Alpha S ไหนลองดูดิเช็คเบรกอย่าแน่นเกินไป เดี๋ยวมันขาดให้มันพอดีหน่อยนะฮะตั้งเบรกให้พอดีหน่อยโอเคครับ 8.1 ต่อ 1 นะฮะก็แสดงเราหมุนนี่หนึ่งรอบเนี่ยก็คือตัว spool จะหมุนทั้งหมด 8 ครั้ง ก็น่าจะเก็บสายได้เร็วมากเหมาะสำหรับผู้เหยื่อ jerkbait ครับโอเคลองดู โอเคระยะกำลังดีเลยฮะเคาะมาฮะเหยื่อ suspend ครับรู้สึกว่ามันจะจมช้ามาก ความจริงมันลอยกลางน้ำด้วยซ้ำนะฮะแต่มันก็ยังจมอยู่ เดี๋ยวลองเคาะไปที่ตามซอกหินดูว่ามีปลาไหม โอ้ I got hit โดนกัด Do you see that? เมื่อกี้ปลาชาร์จใส่ครับแต่กัดไม่โดน <laughs> โอ้สุดยอด เมื่อกี้ปลากัดใส่ <laughs> แต่กัดไม่โดนครับเดี๋ยวรออีกทีแล้วกันว่าแล้วว่าหลุมนี้ดูสวยมากครับเดี๋ยวรออีกทีแล้วกันครับผม เย้ เดี๋ยวสักไม้หนึ่งถ้าไม่ work เดี๋ยวก็ย้ายดู เหมือนกับเปลี่ยนเหยื่อ เดี๋ยวลองย้ายดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดินดูไปก่อนครับว่าฝั่งโน้นเป็นไงบ้าง ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องวิ่งอยู่บนหินนี่เราต้องเดินช้าๆโอ้ตรงนี้ก็มีน้ำตื้นอีกครับเดี๋ยวลองเล่นตรงนี้หน่อยแล้วกัน แล้วค่อยเปลี่ยนเหยื่อ จะไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยน โอ้สวยมาก ลองดูครับลองดูปุ๊บ ตรงนี้ยังพอ โอ้แต่แนวโขดหินนี่สวยมาก ต้องเป็นเหยื่อดำลึกแล้วอ่ะผมว่า คือหมายน้ำลึกตรงนี้เยอะมากมันไม่จำเป็นต้องมาตีเหยื่อ suspend นะฮะไม่ค่อยเหมาะ เดี๋ยวปฏิอุตสาห์มาที่โขดหินนะเราต้องใช้เหยื่อที่มันไปหาเหยื่อให้ไปหาปลาหน่อย โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็อยากจะลองเอาตัวนี้ไปลองเล่นดูครับ TD Vibration 6 S นะครับก็เป็นเหยื่อกระดี่นะฮะส่งก็คล้ายๆกระดี่แหละมันเป็น vibration มันจะจมเร็วเหมือนกระดี่แล้วยกขึ้นแล้วมันจะส่ายค่อนข้างรุนแรงนะครับผมก็จะลองเอานี่ลองยัดตามซอกดูนะครับก็อย่างที่ว่าก็เราควรจะเล่นให้มันอยู่เหนือหินมันจะได้ไม่ติดครับแต่อันนี้คือ เรา ลังเลปุ๊บเนี่ยติดหินชัวร์ครับก็เลยต้องเล่นให้มันเนียนๆหน่อยนะครับเลยโอเคลองดูครับลองดูที่ผ่านมาไอตัว suspend นี่ผมว่าลงลึกไม่พอนะถ้าเราเล่นที่ตัวนี้มันน่าจะ ลงได้ลึกกว่าอยู่แล้วนะฮะแต่โอกาสที่มันจะไปตีหินก็สูงกว่า <laughs> ก็ลองดูครับลองดู อันนี้ผมก็ไม่ได้เอาขวดน้ำอะไรออกมานะฮะก็ไม่ได้กะจะตกปลานานครับลอง test เหยื่อนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปพักผ่อนแล้วเอามาลุยดูอีกรอบนึงนะครับตอนนี้ ขยะแล้วก็เก็บให้เรียบร้อย พอสุดท้ายมันก็จะเข้าไปในทะเลแล้วเข้าไปในกระเพาะเรานะครับอย่าเลยนะครับขยะเราทิ้งไว้ดีๆ โอเคครับได้แล้วครับตัว minnow สีสวยมากนะฮะ สีดำเงินแล้วก็มีลายทองอยู่ส่วนบนนะฮะงาน airbrush ที่ดีแล้วนอกนั้นก็มี ตัวฮอลโลแกรม 3D ด้วยนะฮะตาก็ 3D ด้วย โอเคลองดูครับลองดู ลองกอมาเฉยๆดูครับ ความจริงนะฮะเหยื่อ vibration เนี่ยอยู่ในตระกูลเดียวกับพวกเหยื่อที่มีลิ้นนะครับ ก็คือ เหยื่อ crankbait นั่นเองนะคำว่า crank เนี่ยก็แปลว่ากอนะครับ ก็คือ action มันสร้างได้จากการกอมัน แต่ถ้าเป็นเหยื่อแบบพวก twitching นะครับหรือ เป็นเหยื่อ twitching เนี่ยก็คือมันต้องใช้ปลายคันสร้าง action นะฮะก็ไม่สามารถกอได้ แต่เหยื่อ crankbait เราสามารถสร้าง action จาก twitching ได้ แต่เหยื่อ twitching ไม่สามารถกอกลับมาเฉยๆได้นะฮะแต่ข้อดีของเหยื่อทรงนี้นะก็คือเพราะถ้ามันโดนหินแล้วกอมาอย่างนี้เนี่ยส่วนมากมันจะเด้งขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะนำด้วยจมูกมัน เนี่ยตีเรื่อยๆครับกวาดไป ถ้ามีปลามันก็กัด มั้ง <laughs> หรือว่าวันนี้มันกัดได้ตัว suspend มากกว่า ก็ไม่แน่ฮะ ลองเล่นไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวตรงนั้นไม่เห็นมันจะเด้งไหมเด้งโอเค รอดครับรอด คือขอให้มันอย่าจมลงไปในซอกก็พอฮะมันก็จะ ไม่ติด โอเค ลองแข้งกลับมาแต่เป็นจังหวะดีกว่าตึกตึก เปลี่ยนกลับไปใช้ตัวตะกี้ดีกว่า แล้วก็ค่อยเล่นน้ำตื้น หาปลาเก๋าน้อยๆมาเยอะนะครับ ลองดูลองดู เนี่ยก็สอดลงไปล็อกไว้ เรียบร้อยเปลี่ยนเหยื่อรวดเร็วไป เอาอย่างนี้หน่อย โอ้นั่นไงได้แล้วได้แล้วโอ้มันกดด้วยโอ้โหนี่เลยได้ปลาแล้ว โอ้โห ได้เก๋า <laughs> ได้ไง นี่ครับวันนี้โดนได้ตัวแล้วขอ save ไว้ก่อนนี่ครับผม เก๋าเสือดาวเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับเคยมี FC คนนึงบอกชื่อมาให้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันขอโทษที <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับโอ้ได้สู้มันมาก สู้มันมากเดี๋ยวไปปล่อยในน้ำเลยนะครับมันจะได้กลับไปโต โอ้แต่ทำไมครับ แค่เดินมาโขดหินตรงนี้ก็มีปลาให้ตกแล้วสุดยอดมากเดี๋ยวไปปุ๊บ <laughs> สนุกสนุกโอเคโอเคผมว่าขอเล่นหน่อยแล้วกันแล้วค่อยกลับไปดีกว่า <laughs> ปลาตัวเมื่อกี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ สังเกตว่าพอมันกัดแล้วคันโค้งเลยนะครับคือ ปลาเก๋าพวกนี้มันแรงเยอะมากๆนะเลยผมก็ดีใจมากที่วันนี้เอาตัวคันการูดะมานะครับมันเป็นคัน weight medium นะครับจริงนะครับแล้วเราใช้ตีเหยื่อ UL ด้วยนะครับแต่เหยื่อ UL เพื่อตกปลาเล็กอย่างนี้ เพื่อมีแต่มีคันเบ็ดที่สามารถงัดมันออกมาได้ก็ถือว่าโอเคมันก็ work มัน work แต่ตื่นเต้นมากก็ตื่นเต้น โอเคเดี๋ยวขอลองอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวกลับไปพักดีกว่าแล้วค่อยมาลองอีกทีหนึ่งตอนอากาศไม่ดีกว่านี้ เมื่อกี้ action ที่โดนกัดนะครับก็เล่นอย่างเงี้ยก็คือกอช้าๆแล้วเคาะกลับมาให้มันแบบ สร้าง action นิดนึงนะเหมือนกับปลากำลังบาดเจ็บ แล้วก็มันก็หยุดกลางน้ำลอยกลางน้ำนี่ครับแล้วมันก็โดนชาร์จกลางน้ำเลยสุดยอด <laughs> เนี่ยครับการที่เราเคาะกันมันกลับมาก็คือทำให้ลูกปืนในตัวเหยื่อด้วยนะครับสะบัดค่อนข้างดังนะครับปักแป๊กอย่างนี้นะครับ แล้วเลยเราจินตนาการหรือเราเป็นปลาเก๋าเนี่ยเราว่ายน้ำอยู่แล้วอยู่มันก็ได้เสียงแป๊กแป๊กนะครับ แล้วก็มันก็หันไปแล้วก็เห็นปลาอยู่ลอยอยู่กลางน้ำไม่จมไม่ขึ้นนะครับแค่อยู่กลางน้ำเหมือนเหยื่อตัวนี้นะครับก็ทำให้มันชาร์จใส่ได้ง่ายดี นั่นไงโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้ เซลฟี่ด้วยกันปลาหน่อยแพ้โอ้ยแดดเราก็ต้องมองขึ้นเพื่อให้มีเห็นแสงกับที่หน้าหน่อยนะครับเย้โอ้โห โอ้โหเหยื่อได้ว่าตัวนี้หมาดีครับหนาดี <laughs> ปลาพวกนี้หนามค่อนข้างเยอะนะครับใช้ครีมจับก็ save ไว้โอเคบ๊ายบาย <laughs> สุดยอดเมื่อกี้ก็ตอนเริ่มมาผมลองใช้ action jerk jerk ดูแล้วก็คือเล่นรวดเร็วนะครับแต่ ลองเปลี่ยน action มาดูนะครับก็คือกอช้าๆแล้วก็ใช้ปลายคันสร้าง action ตึ๊กตึ๊กนะครับตึ๊กตึ๊กแล้วปล่อยค้างกลางน้ำนะครับ เก๋าก็ขึ้นมาชาร์จเลย ปลาอะไรอ่ะโอ้ โอ้ โอ้ เมื่อกี้ใครเห็นไหมสีเงินนะครับไม่ใช่สีดำปลาสากน้อยปลาสากน้อย โอ้โห กัดซะรุนแรงเลยนะครับกัดแรงมากกัดแรงมาก โอ้สะบัดเหยื่อออกทันทีเมื่อกี้มันโดดขึ้นฟ้าผมส่งคันไม่ทันตกใจมาก <laughs> โอ้ย มีปลาเยอะจริงครับตรงนี้โหนี่ยังไม่ได้หัวค่ำเลยนะครับ สุดยอดมาก
With what I call emotion. Like when your stomach hits the floor. Well, what we had was real.
ขอกลับไปพักหน่อยแล้วกันครับได้ตกปลามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับโอ้ อยากจะกลับไปหาซูซี่กับลูกหน่อย โอ้ขยะบนนี้ก็เยอะหน่อยเดี๋ยวผมพยายามเก็บหน่อยดีกว่า ลองเอานี่มาเป็นฝาใส่ขยะเราดีกว่าเนี่ยตรงนี้กองไว้เต็มเลยไมโครพลาสติกนะครับตอนนี้กำลังทำให้โลกเรา เป็นหมันนะครับผมไม่ได้ล้อเล่นนะ <laughs> โลกเรื่องจริงเพราะว่าคนมันบริโภคปลาที่มันมีไมโครพลาสติกพวกนี้แล้วมันก็อยู่ในน้ำในอากาศมันก็เข้าไปในระบบ ขับถ่ายของเราเนี่ยแหละเลย เราลองเปิดดูพวก เว็บดูนะพิสูจน์ได้เลยนะครับว่า ระดับอสุจิของในผู้ชายทั่วโลกเนี่ยกำลังลดลงอยู่ค่อนข้างสม่ำเสมอทั่วทุกที่เลยนะฮะเพราะเรานี่ก็ทำลายโลกไปเยอะเหมือนกันครับผมเผื่อแค่นี้แหละ ลองเปิดดูได้ ทุกวันนี้ อสุจิในผู้ชายนะครับกำลังลดลงทั่วโลก เพราะว่าไมโครพลาสติก แล้วก็มลภาวะต่างๆ ที่เราทิ้งลงไปในน้ำแล้วก็ที่มันเราเผาเข้าไปในอากาศนะฮะ เลย มันดูเหมือนว่า สักวัน เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็จะสูญพันธุ์ นะเพราะถ้าเราไม่สามารถคลอดลูกไปอีกเรื่อยๆนะครับ มันก็ คือถ้าอัตราอสุจิแล้วก็อัตราที่คนสามารถคลอดลูกได้ลงไปเรื่อยๆเนี่ย <laughs> ก็จบนะจบยุคของมนุษย์นะครับ ก็ไม่ร้องไม่รู้ <laughs> ระหว่างนั้นเราก็พยายามเก็บขยะไปก่อนแล้วกัน เราไม่สามารถล้างได้หมดหรอก แต่นะเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ก็พอ
You're thinking of. Come close, I know this one's for you.
เก็บสายหน้า อันนี้ได้มาจากไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วโอคาวาสตีลโคคาร์บอน 100% โคคาร์บอนนะถ้าเป็น 100% นี่ก็ทำให้ปลามันจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่อัตราการสะท้อนแสงเข้าน้ำนะครับ
Listening to the songs.
การมาเที่ยวอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะการมาเที่ยวกับครอบครัวในหมายที่มีปลานะครับ เราก็คันมือเนาะคือใช้ฉันทำยังไงอะเลี้ยงลูกอย่างเดียวมันก็สนุกดีนะ แต่ขอป้าเวลาไปตกปลาด้วยเนาะ <laughs> โอเคครับได้เวลาเป็นพ่อที่ดีแล้ว เราซนไปหน่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็ดูแลครอบครัวต่อดีกว่า โอเคไป อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ที่เกาะเสม็ดกันแล้วนะครับ วันนี้ตอนเที่ยงก็ต้องเช็คเอาท์แล้ว มีเวลาตกปลานิดเดียวนะครับ ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วจะกลับไปซ้ำที่หินนั้นอีกทีหนึ่ง เมื่อวานนี้นะครับ ก็ต้องรับหน้าที่เป็นพ่อเต็มที่ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปตกปลาเลยนะครับเลยวันนี้ ได้ไปตกปลาอีกครั้งหนึ่งน้ำขึ้นสวยกำลังดีนะครับ รู้สึกตอนนี้อยู่ที่หัวน้ำขึ้น เวลาก็ประมาณสัก6:30โอ้โหดูท้องฟ้าครับวันนี้สวยมากเลย กรุงเทพมันไม่มีท้องฟ้าอย่างนี้นะครับ <laughs> ต้องดูให้อิ่มไว้ก่อน แต่เพียงตอนนี้เราก็เดินไปที่หินอีกที่หนึ่งแล้วไปลุยกันอีกทีครับ มาเลือกเหยื่อกันว่าวันนี้เล่นตัวไหนกันดี นี่ไง ตัวนี้ที่ผม save ไว้ตั้งแต่วันก่อนนะฮะ Steez Shad 54 SP Middle Runner เป็นเหยื่อดำตื้นนิดนึงนะฮะ ไม่ลึกมาก แต่ลิ้นมันจะยาวกว่าเพื่อน ตัวนี้ผมกะจะใช้วันสุดท้ายเพราะกลัวตัวนี้ติดที่สุด เพราะว่าตัวนี้ก็ผมว่าน่าจะมีโอกาสสูงสุดอะการที่มันจมลงข้างล่างตอนเราลากเนี่ยแล้วมันก็พอเราปล่อยค้างไว้มันจะลอยขึ้นมาช้าๆ การที่มันทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้จมูกมันตรงนี้เนี่ย โดนหินก่อน เลยพอมาโดนหินก่อนนี่เราก็แค่หยุด แล้วมันก็จะลอยขึ้นมานะครับเลยโอกาสติดหินมันจะทำให้ น้อยกว่าแล้วสามารถลงไปลึกกว่าได้เยอะนะครับแต่ถ้าเราตีพวกหัว jig อะไรพวกนี้นี่หมายโขดหินพวกนี้เนี่ยโอกาสติดหินสูงมาก แต่ถ้าเราใช้อย่างนี้เนี่ย โอกาสที่มันจะลงไป แล้วถ้ามันชนหินปุ๊บเราก็ปล่อยให้มันลอยขึ้นมานะครับ มันจะได้ไม่ติด อันนี้แหละครับ ผมว่าน่าจะ work โอเค ลองดูครับไม้หนึ่ง ฮึบ ก่อให้มันจม ก่อให้มันจมแล้วก่อมาเรื่อยๆถ้ามันโดนหินเราก็ปล่อยมันลอยขึ้นนิดนึง แล้วก่ออีกทีนึง แค่นั้นแหละทำไปเรื่อยๆโอเคเมื่อกี้ไม้แรกยังไม่โดนนะครับ ลองดูซิไม้สองจะโดนไหม ไม้สองลองเล่นแบบเคาะๆด้วยเลยได้นะครับ เผื่อมันโดน โอเค โดนอะไรเอ่ย อ้าวเก๋าน้อยแล้ว เย้ ปลาตัวแรกวันนี้ครับ โดนตัวเจ้า Steez Shad เป็นไงครับ เป็นไง <laughs> โอเค อย่างน้อยได้เหยื่อตัวหนึ่งก่อนนะครับ เริ่มต้นนี่สวยดี เดี๋ยวปล่อยตัวนี้แป๊บหนึ่ง เริ่มจากตรงนี้อู้นี่ไงโดนแล้ว โดนกัดแล้ว โอ้เก๋าน้อยอีกตัวหนึ่ง โอ้ เก๋านี้คนละแบบกับตัวก่อนๆนะครับเป็นปลาที่สวยงามมากเลยนะฮะโอเคได้มา2คะแนนแล้วสนุกดีครับ ขนาดมาเที่ยวกับครอบครัวยังหาโอกาสมาตกปลาได้ถือว่า <laughs> ขอให้เรามีเหยื่อปลอมอุปกรณ์นะครับพกไปทุกที่ ไม่ว่าไปไหนถ้าขอให้มีน้ำเรามีเทคนิคที่สามารถจับปลาได้ยังไงเราก็สามารถหาความสุขจากการตกปลาได้นะครับต้องขอโทษลูกกับเมียด้วยที่หนีออกมาตกปลานิดนึงแต่ตอนนี้ก็ยังหลับอยู่นะครับเลยไม่เป็นไรป๊าป๊าเอามาเที่ยวได้ <laughs> โอ้โอ้ปลาอุ้ยเก๋าใหญ่ โอ้ ใหญ่สุดแล้ววันนี้โอ้แม่เจ้า โอเคตรงนี้นะลื่นมากนะครับเดี๋ยวขอหาวิธีกลับไปก่อนวืบสไลด์ขึ้น โอ้โหน่า trophy ทริปนี้ได้แล้วโอ้โหมาเจอเก๋าไซส์สวยอย่างนี้ก็ happy นะครับ happy มาก ยังไม่ได้เจอปลาสากที่อยากจะได้นะครับแต่อันนี้ก็ภูมิใจแล้ว แค่นี้ผมก็ happy แล้ว ขอบคุณมากที่มาเล่นด้วยกันให้ดูกันอีกทีนะ โอ้ โอ้น่ารักมากบ๊ายบาย yes <laughs> โอเคครับผมก็ happy แล้วนะแต่อยากจะตีต่อจนกว่าหมดเวลานะครับอยากจะพยายามทำคะแนนเจ้าปลาสากตัวหนึ่งให้ได้นะครับ ตัวที่หลุดวันก่อนนี่รู้สึกเข็ดมากนะครับเลยผมว่าถ้าเราตีเรื่อยอาจจะมีโอกาสครับไหนขอดูเวลาดิตอนนี้ เหลือกี่นาทีก่อนที่เรากลับไปดูแล้วโอ้ย ยังเหลือเวลาตั้งเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ โอเค สู้ๆBangkokhooker สู้ๆหลุมนี้ที่เคยโดนปลาเก๋าและปลาสากมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ลองดูครับ อ้าวปลาครับปลากัดแต่อยู่รอบหินโอ้ปลาเก๋าอีกตัวหนึ่ง โอ้กด ได้แล้วโอเค นี่ไงครับโอ้โห มันกัดแล้วครับแล้วก็พยายามดึงไปข้างหินนะครับแต่ งัดออกมาได้สำคัญที่เรามีคันที่หนักพอใช้ได้ถึงเราวันนี้เราจะใช้พวกเหยื่อ UL เนี่ยแต่พอมาเจอเก๋าที่มันลงโขดหินอย่างนี้ก็มีคันหนักๆไว้ก็ดีครับมันจะได้อัดมันออกมาได้ นี่ครับปลาเก๋าวันนี้ โอ้โหตัวใหญ่ไซส์สวยอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับอีกตัวหนึ่งวันนี้ โอ้โหดูมัน <laughs> มีความสุข โอเคครับได้แล้วไม่ไกลมากปึ๊บบ๊ายบาย ได้มาเที่ยวกับครอบครัวได้พาลูกมาเที่ยวทะเลครั้งแรกแถมยังมีโอกาสได้มาตกปลาอีกโชคดีนะครับผมโชคดีมากๆมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็ได้ ออกมาเที่ยวธรรมชาติอย่างนี้แล้วแถมยังมีปลาสนุกๆให้เล่นด้วยนะครับก็แจ๋วจริงๆ